สวัสดีครับ เดี๋ยวมาทำไทยเที่ยงนะฮะ หุ้นไทยเที่ยงเนาะ ไทยเช้าที่พิมพ์ให้ไปเนี่ย เอ่อ เด่นบนนะครับ เด่นเน้นบนมีหก เจ็ด แปดเนาะ เข้าสองตัวอีกแล้ว ได้เจ็ดจากเจ็ดไปร้อยเนาะ เจ็ด แปด หลักสิบบนนะครับ เนาะ ใช่ปะ ใช่ดิ มันออก อ่า เจ็ด แปด เก้า ออกเรียงเลยอะ ระวังนะ ไทยเที่ยงระวังดีๆนะฮะ เออ แล้วก็มาตัวกันด้วยนะครับ ดูตัวกันเนี่ย ตัวที่บอกว่าพิมพ์ <laughs> ตัวที่พิมพ์บอกว่า เออ ใส่ไว้เฉยๆอะ <laughs> พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ว่าเขาจะมาตัวนี้ไง เออ ถ้ามาตัวนี้พิมพ์ก็คงจะแบบ รวยไปแล้วอะเนาะ <laughs> ล้อเล่นครับ เนาะ ก็ ก็ลองดูเอาพิมพ์ยังไม่รู้เลยว่าพิมพ์เขียนทำไม ไอ้เลข ไอ้เลขที่ ที่มันถูกอะ เออ งงมาก โอเค เดี๋ยวมาดูไทยเที่ยงเนาะ ไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทย ปิดเที่ยง สิบ หนึ่งศูนย์ เด่นเน้นบนพิมพ์ได้ เด่น เน้นบน เท่ากับ มันออกเรียงเนาะ โถ กลัวจังเลยอ่ะ กลัวจะเป็นชุดอันนี้จังเลยอ่ะ อืม เป็นชุดนี้นะ มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ นะ ไทยเที่ยง ไทยปิดเที่ยงนะ บนนะครับ เฉพาะบนนะ เอ่อ สองอะไรดี อืม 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 สองสองสองสาม สองสี่สองห้าอุ้ยมีสองเนี่ยระวังเหอะ พิมพ์ว่าจะแบบ มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แปดศูนย์เก้าเก้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืม พิมพ์ว่าน่าจะมาตัวเดียว อันนี้น่าจะมาตัวเดียว มาหนึ่งตัวนะครับไทยเที่ยงสองสามสี่นะ เออแล้วก็มาดู สองหนึ่ง สองห้า สามหนึ่งสามห้าสี่อ่าสี่หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ กันเป็น หนึ่งห้ากับห้า กับห้า ห้าเจ็ดแล้วกันนะ สองสาม สองสามสี่ผมชอบนี้นะ สองกับสี่ นะครับ มาร์กไว้นะโอเค อ่าทีนี้เนี่ย ระวังเบิ้ลนะเพราะเขาติดสองใช่ไหม หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า สามสามด้วยอ่ะสี่สี่ นะครับสำหรับคนเล่นสามตัวนะ เดี๋ยวพิมพ์ใส่เป็น เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองห้า เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสาม ห้า นะครับ ที่ชอบนะ แล้วก็ เจ็ด อะไรนะเจ็ดสี่หนึ่งใช่ไหมเจ็ดสี่ห้านะครับ อืม อืมน่าจะเท่านี้นะครับ น่าจะเท่านี้นะ ก็อย่างนี้เนาะเอ่อยังไงก็แล้วยังไงก็แล้วแต่ไทยเที่ยงพิมพ์แนะนำให้เบาๆเนาะ โอเคแค่นี้ละครับเด่นเน้นบนไทยเที่ยงวันที่สิบมีนาหกสี่ครับ อย่าลืมกันเบิ้ลนะบ๊ายบายขอให้โชคดีครับ